การทำลายจิตหรือจุดต่อมของผู้รู้ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย การปฏิบัติธรรมเราต้องรู้ว่าจิตตัวเองอยู่ที่ตรงไหน เพราะว่าจิต เป็นต้นกำเนิดของสภาวะธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วอวิชชาที่มีอยู่ในจิต ก็หลงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนั้น ทำการคิดปรุงแต่งสร้างสังขาร เกิดกิเลสตัณหาอุปทานขึ้นมา ทำให้เป็นทุกข์อยู่ล่ำไป จิตนี้ ก็เหมือนกับหลอดไฟ มีแสงสว่างหรือสภาวะธรรมนั้นออก ไปจากไส้ของหลอดไฟนี้ เป็นแสงสีต่างๆมากมาย ซึ่งทำให้ อวิชชาหลงแสงสีนี้ คิดปรุงแต่งสร้างสังขารเกิดขึ้น เกิดกิเลสตัณหาขึ้น กับแสงสีหรือสภาวะธรรมนี้ ทำให้จิตเป็นทุกข์ สภาวะธรรมใดที่เกิดขึ้นหรือแสงสีใดที่เกิดขึ้น อย่าไปตามรู้ตามเห็น ให้ปล่อยวางให้หมด จุดมุ่งหมายก็คือ ให้ไปสงบว่างเปล่าอยู่ที่จิตดวงเดียว เป็นจุดต่อมของผู้รู้เท่านั้น หรือให้ไปหยุดอยู่ที่ไส้ของหลอดไฟ เท่านั้น สภาวะที่เกิดขึ้นปล่อยวางทิ้งไปให้หมด ไม่ต้องไปเสียดายมัน เมื่อเราจะทำลายจิตหรือจุดต่อมของผู้รู้นี้เข้าสู่นิพพาน เราก็ต้องทำลายแสงสีหรือสภาวะธรรมที่ออกจากจิต ที่ทำให้อวิชชาหลง ในสภาวะธรรมเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปเสียก่อน ซึ่งมันเกิดจากการหลงขันธ์ห้าและสังโยชน์10นั่นเอง เมื่อเราพิจารณาปล่อยวางแสงสีสภาวธรรมที่เกิดขึ้นจากการหลงของขันธ์ห้า และสังโยชน์10ได้หมดสิ้นแล้ว จิตนั้นก็จะว่างจากอุปทาน ว่างจากการเกิดสภาวธรรม ว่างจากการคิดปรุงแต่งใดๆก็จะสงบนิ่งอยู่ ความว่างของจิตก็คือการรู้ ที่เป็นอุเบกขาของจิตนั่นเอง ว่างเปล่านิ่งอยู่เหมือนกับหลอดไฟที่ดับแสงสีที่กระจายออกจากไส้ของหลอดไฟ ไปหมดแล้ว เหลือแต่ไส้หลอด ความว่างคือรู้ ความสงบเป็นอุเบกขาของจิตนิ่งอยู่ในขณะนี้ ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา เขาเรียกว่าอุเบกขาสัมพุชฌงค์ คือพุชฌงค์ตัวที่จิตขององค์แห่งการตรัสรู้ เมื่อจิตว่างเปล่าก็คือรู้รู้อยู่ ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาก็จะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรม มีสติปัญญา เห็นความว่างและความรู้ของจิตนี้เทียบเท่ากับเสมอกันกับความว่าง และความรู้ที่มีอยู่ในธรรมชาติที่ครอบโลกจักรวาลนี้ จึงเกิดญาณอย่างทราบว่า ในความว่างแห่งจักรวาลนี้ก็มีรู้รู้อยู่ ที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่มีผู้ใดได้กำกับรักษา มีอยู่ในธรรมชาติเสมอกัน กับผู้ว่างแห่งจิตที่เป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์นั้น แต่เห็นว่าผู้ว่างรู้แห่งจิตนั้นมันไม่เที่ยง ถ้าสติปัญญาอ่อนกำลังลงเมื่อใด มันก็จะกระเพื่อมเกิดสภาวธรรมขึ้นมาอีกได้ ไม่เหมือนผู้รู้ว่างแห่งโลกจักรวาลที่มีอยู่รอบๆจิต หรือจุดต่อมของผู้รู้นี้ จึงเกิดปัญญาญาณอย่างทราบทันทีเลยว่า ผู้รู้ว่างที่มีอยู่ในธรรมชาตินี้นั่นแหละคือผู้รู้แห่งนิพพานธาตุ เมื่อทราบหรือเข้าถึงเช่นได้เช่นนั้นแล้ว ผู้รู้ว่างแห่งจิตที่เป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์อยู่นั้น ก็ด้อยค่าลงไปทันที จิตก็จะสลายหายตัวไปทันที ผู้รู้ว่างแห่งโลกจักรวาลที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้นก็เข้ามาแทนที่ทันที นั่นแหละคือการเข้าถึงนิพพานแล้ว ข้อควรที่ให้นักปฏิบัติธรรม ได้จดจำ และระลึกถึงเอาไว้เสมอว่า จิตมันมีมายามากมายนะ บางครั้งก็ไม่เห็นตัวมัน เห็นแต่สภาวะธรรมของมันที่เกิดขึ้นเช่น แสงสีต่างๆ ความเศร้าหมอง ความผ่องใส ความว่างเปล่าเบาสบาย ความสงบนิ่งอยู่ ความเป็นอัศจรรย์ในการรู้การเห็นของจิต ถ้าเราไม่เห็นตัวมัน เราก็ไม่สามารถที่จะทำลายหรือกำจัดมันได้ เช่นเดียวกับงมเข็มในน้ำ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เราก็เอามันออกไม่ได้นะ สาเหตุที่เราไม่เห็นมันก็คือสมาธิเราอ่อน จึงทำให้จิตฟุ้งซ่านเกิดสภาวะธรรมต่างๆมากมาย เราก็จะต้องทำสมาธิ โดยการดูลมหายใจเข้าหายใจออกให้สภาวะธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น รวมลงไปอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง จุดนั่นแหละคือจุดต่อมของผู้รู้หรือตำแหน่งของจิต เพ่งมองมันอยู่อย่างนั้น อย่าหนีไปไหน ด้วยสมาธิสัมพุชฌงค์ มันก็จะเป็นสมาธิสัมพุชฌงค์เพ่งดูนานๆมันจะเปลี่ยนไปเป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์ แล้วจะเกิดปัญญาเข้าถึงความว่างเปล่าแห่งนิพพานธาตุได้ ซึ่งมีอยู่รอบๆตัวอุเบกขาสัมพุชฌงค์นี่แหละซึ่งเป็นความว่างเปล่า แห่งธรรมชาติของโลกจักรวาล ขออวยพร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้